บทที่ยี่สิบห้า ทันทีที่ได้ยินเสียงร้องบอกอย่างตื่นเต้นดีใจของหม่อมราชวงศ์กิติพงศ์ว่า อนุจิตมาแล้ว ทุกคนและสายตาทุกคู่ที่อยู่ในบริเวณทางออกของผู้โดยสารก็พากันจับจ้องมองหาทะลุห้องกระจกเข้าไปข้างใน ส่วนที่เป็นญาติและที่มาคอยรับเขาโดยเฉพาะเท้าทั้งสองก็พาตัวเคลื่อนเข้าไปให้ใกล้ที่สุดเท่าที่จะใกล้ได้โดยไม่รู้ตัว ที่เป็นคนอื่นไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยแต่บังเอิญมายืนรวมอยู่ณที่นั้นก็พลอยสนใจอยากจะเห็นอยากจะรู้ว่านายคนที่ชื่ออนุจิตนั้นหมอมีหน้าตารูปร่างเป็นอย่างไร ต่างก็พากันเคลื่อนตัวเข้าไปล้อมดูกับเขาบ้าง ในจำนวนนี้ก็มีนายนเรศธรรมวิทูลและสตรีซึ่งเคยเป็นภรรยานอกสมรสของเขานางวรีศรีสุรัตน์ร่วมอยู่ด้วย วรุณยุพานั้นกลากเข้าไปยืนข้างหลังคุณหญิงนรราชภักดีทันทีตั้งแต่แรก ด้วยความว่องไวคล้ายลูกศิษย์พระสารพระการพวกจังหวัดเดียวกันความที่ร่างของเธอเตี้ยกว่าคนอื่นเธอจึงต้องเขย่งดูกับเขาบ้างผู้คนทั้งหญิงและชายอยู่ภายในห้องกระจกนั้นเยอะแยะในสายตาของเธอเป็นแหม่มก็มีเป็นฝรั่งและแขกโพกผ้าหัวโตจนแทบจะคลอนไม่ไหวก็มีล้วนแต่สวมเสื้อหนาๆบางคนก็เอาออกมาพาดแขนหิ้วกระเป๋าเปิดกระเป๋าดูวุ่นไปหมดเธอมองหาคนที่มีหน้าตาเป็นคนไทยๆ และแน่ล่ะจะต้องมีผู้หญิงไทยอีกคนหนึ่งมาด้วยกันก็ยังไม่พบ ทันทีก็มีเสียงของเจ้าหนุ่มคนหนึ่งพูดเสียงดังขึ้นข้างหูเธอว่า แม่แม่นั่นไงพี่แป๋ว ไหน ไหนอ๋อเห็นแล้วอุ๊ยตายแป๋วลูกรักของแม่ วรุณยุพาเหลียวไปทางต้นเสียงคนแรก ก็เห็นว่าจิโกทรงจิ้งเหลน <laughs> ซึ่งชอบเคี้ยวหมากฝรั่งเป็นประจำนั่นเอง และที่เธอทำท่าคลื่นไส้ก็เพราะเสียงคุณนายรอนรานทยานรบซึ่งเปล่งออกมาคล้ายรักลูกสาวสุดสวาทขาดใจจนใครๆพากันหันมามองดูแล้วอมยิ้มไปตามๆกัน ลูกรักของแม่แม่ต้องเก็บไว้ในใจทำไมต้องระเบิดออกมาดังๆวรุณยุพานึกนินทา ตาก็สอดส่ายมองหาผัวเมียคู่นั้นจนพบ ผู้ชายรูปร่างดีสันทัดสวมแว่นเสื้อกางเกงสีน้ำตาลเข้มเกือบดำกำลังยืนอยู่ที่โต๊ะของเจ้าหน้าที่ศุลกากรคู่กับผู้หญิงคนหนึ่งร่างต่ำกว่าเขานิดหน่อย ซึ่งทั้งสองชี้แจงอะไรบางประการกับเจ้าหน้าที่พลางเปิดกระเป๋า เดินทางสองสามใบที่วางอยู่บนโต๊ะนั้นให้เจ้าหน้าที่ดู และขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังก้มลงตรวจในกระเป๋าผู้ชายสวมแว่นก็หันมาทางที่พวกบ้านมาคอยรับกิติพงษ์โบกมือให้เขาเห็นเขายิ้มอย่างดีใจแล้วโบกมือตอบ ทีนี้ภรรยาของเขาหันมาบ้างจิ๊กโก๋หนุ่มก็โบกมือร้องเอะอะเรียกแม่อีกว่า แม่แม่พี่แป๋วเขาหันมาแล้วแม่โบกมือให้เขาเห็นสิพ่อพ่ออ้าวพ่อไปไหนล่ะเหลียวหาบิดาโน่นพ่ออยู่โน่นโบกมือสิพ่อ วรุณยุพาหันมาดูคุณหญิงของเธอบ้างเห็นท่านทำหน้าปกติแววตาเท่านั้นที่บอกว่าปีติยินดี ไม่ยากะ อุ๊ยตายเพราะจิตหลานรักของป้า กับเขาด้วยเธอเลยสำนึกว่าคนที่เรียกว่าผู้ดีเขามีความสำรวมกิริยาวาจาเช่นนี้เอง ตัวเธอก็เลยพลอยลดรูปอาการเขย่งชะเง้อลงเสียบ้างเป็นการตามอย่างเจ้านายใช้แต่เหลือบไปมาเจอเอาสุภาพบุรุษขี้ตู่คนนั้นเข้าอีกเขากำลังมองเธออย่างไม่วางตาเธอมองไปเขาก็ยิ้มให้ แต่คนนี้แหละที่มาตู่เอาว่าเราเป็นลูกสาวคุณวรีสมคงจะมารอก็รอก็ติกคุณวรีแม่ไม้แน่ๆ คุณวรีอยู่ไหนกลับไปแล้วหรือยังอ๋อ ยืนอยู่โน่นยังไม่ยักกลับ อีกไม่ช้านักสองสามีภรรยาก็ออกมาจากห้องนั้นกิติพงษ์เป็นคนแรกที่ปราดเข้าไปถึงตัวอนุจิต จับมือเขย่ากันแล้วก็คว้ากระเป๋ามาช่วยถือให้ เฮ้จิตดีใจที่ได้พบแก ขอบใจมากที่อุตส่าห์มารับ มามาส่งกระเป๋ามาจะช่วยถือ ขอบใจนี่จุฑารัตน์ เขาแนะนำให้รู้จักกับภรรยา แต่หล่อนปราดไปหามารดาของหล่อนเสียแล้วอนุจิตมีสีหน้าสลดนิดหน่อยเพราะแนะนำเก้อ ไม่เป็นไรเอาไว้วันหลังก็ได้กำลังดีอกดีใจกันทั้งนั้นนั่นคุณป้าก็มารับด้วยมาทางนี้เถอะ คุณป้ามาหรือ แววตาของเขาแจ่มใสขึ้นรีบหลีกผู้คนตรงไปทางคุณหญิงเขายิ้มแฉ่งกรากเข้าไปพนมมือก้มศีรษะต่ำเคารพท่านทันที คุณหญิงรับไหว้น้ำตาคลอหันมาหาวรุณยุพาขอกระเป๋าซึ่งเธอรีบส่งให้ท่านพึมพำว่า ป้าดีใจที่พ่อจิตกลับมา เป็นไงถึงผอมไปหน่อย ผมเป็นไข้หวัดเพิ่งหายครับคุณป้า แต่คุณป้ายังดูไม่แก่เหมือนอย่างที่ผมคิด เขาตอบท่านพลางมองมาทางวรุณยุพานิดหนึ่ง ใครจะถามว่าเด็กคนนี้ใคร แต่ก็ไม่ถาม วรุณยุพาก็เลยไหว้เขา อนุจิตรับไหว้ยิ้มเจื่อนๆ สารภาพว่า ผมจำไม่ได้ครับคุณป้า หนูนี่ชื่ออะไร วรุณยุพา เขาเพิ่งมาอยู่จะจำได้อย่างไรล่ะ นั่นแน่ เมียเขาจะแนะนำให้รู้จักแม่เขาแน่ พลางหยิบผ้าเช็ดหน้าออกจากกระเป๋าถือใบใหญ่ของท่าน แต่อนุจิตไม่ไปจากที่ที่เขายืนอยู่ จนจุฑารัตน์เดินนำครอบครัว พ่อแม่น้องชายของเธอมาพร้อม พอจะอ้าปากพูด อนุจิตก็รีบชิงแนะนำเสียก่อนว่า จุฑารัตน์นี่คุณป้า ท่านอุตส่าห์มารับเรา จุฑารัตน์มองมาทางคุณหญิง ก่อนจะก้มลงไหว้ พร้อมกับยิ้มน้อยๆ แล้วนี่หม่อมราชวงศ์กิติพงษ์เทวมิตร เพื่อนของฉัน จุฑารัตน์ยิ้มนิดๆ ยื่นมือให้จับแทนการไหว้ พูดว่า คุณจิตเขาพูดถึงคุณเสมอ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ กิติพงษ์ชะงักมือที่ยกขึ้น จะไหว้ค้าง กลายเป็นต้องยื่นมือไปเขย่าตามแบบตะวันตก ครับ ผมก็ยินดีเหมือนกัน คุณจิตคะ นี่คุณพ่อ นั่นคุณแม่ และนั่น ปูน้องของแป๋ว อุตส่าห์มารับเรา ประโยคหลังรู้สึกว่าเน้นจนสะกิดใจ คุณหญิงหันมามองกิติพงศ์เขาบอกว่า คุณช่วยส่งกระเป๋าให้แผนเถอะคุณ หิ้วหนักเปล่าๆ แผน ท่านพยักหน้าเรียกแผนคนรถซึ่งเข้ามาอยู่ใกล้ๆ คอยรับคำสั่ง รับกระเป๋าไปแล้ว ถอยรถมาจอดใกล้ๆคุณสมภพ ถอยรถมาจอดใกล้ๆ คุณสมภพไปไหนล่ะ อ้าว คุณวรีก็ยังไม่กลับ กำลังจะกลับเดี๋ยวนี้ค่ะ ดิฉันกราบลา วรีทำความเคารพคุณหญิง แล้วหันมายิ้มกับวรุณยุพา ซึ่งทำให้เธอต้องยกมือไหว้อย่างนิ่มนวล ยังผลให้วรียิ้ม ปลาบปลื้มใจที่ได้เห็นการเอาชนะความกระด้าง ด้วยความเมตตาของหล่อนได้ผลดี การชมเชยยกย่อง บางครั้งทำให้มีผลเหมือนกัน การมีเจียวจ้าวปราศัยทักทายกันมากในครอบครัวของจุฑารัตน์ ในขณะที่คุณหญิงชวนสมภพและวรุณยุพาไปยืนคอยอยู่ที่ตรงนายแผนนำรถคันใหญ่และใหม่ที่สุดของบ้านมาจอดเทียบคอยสักครู่ อนุจิตก็เดินมาสมทบ เขาทักทายกับสมภพก่อน แล้วคุณหญิงจึงถามว่า แม่จุฑารัตน์ล่ะ เขาจะไปกับคุณพ่อคุณแม่ของเขาครับ อ้าว ผัวเมียทำไมแยกไปกันคนละคัน รถเราก็กว้างขวางพอนั่งได้อีกหลายคนนี่นะ คุณสมภพก็มีรถมาต่างหากอีกคัน คุณหญิงชี้แจง ช่างเขาเถอะครับคุณป้า เขาบอกว่าแม่ลูกมาพบกัน เขาอยากจะพูดคุยกันตามลำพัง พรุ่งนี้จึงจะให้แม่ พรุ่งนี้จึงจะให้แม่เขาไปส่งที่บ้านเรา คืนนี้เขาจะค้างที่บ้านเขา กิติพงศ์กลับแล้วหรือครับ อนุจิตเหลียวหากิติพงศ์ กลับแล้ว เธอจะรีบไปธุระ เห็นบอกว่าค่ำนี้จะไปทานข้าวด้วยที่บ้าน คุณหญิงบอก ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปกันเถอะ ไป วรุณยุพา ขึ้นรถ คุณสมภพล่ะ เย็นนี้ไปทานข้าวที่บ้านเราด้วยกันสิ สมภพยกมือไหว้ ก้มศีรษะต่ำ เขาเรียนว่า วันนี้เห็นจะต้องขออภัยขอรับ กับผมมีนัดรับประทานอาหารกับเพื่อนๆ วรุณยุพารีบขึ้นไปนั่งรถข้างหน้าเสียก่อน ข้างในจึงมีคุณหญิงและอนุจิตนั่งไปด้วยกัน สองคนป้าหลานไต่ถามสารทุกข์กันตามธรรมเนียม อนุจิตมองดูอาคารบ้านเรือนตลอดระยะที่รถผ่าน เขาปรารภว่า บ้านเมืองของเราเจริญขึ้นมากเชียวครับ คุณป้า แต่ก่อนตรงนี้ยังเป็นท้องนา บ้านเราเป็นยังไงบ้างครับ ทุกคนสบายดี ย่าแวว ยายปิ่น ยังอยู่ดีหรือครับ ยังอยู่พร้อมทุกคน บ้านเราก็ชำรุดทรุดโทรมไปบ้างตามธรรมดา เพราะป้าก็เป็นผู้หญิง จะซ่อมแซมทำนุบำรุง ก็ไม่มีปัญญาจะทำให้สวยงาม เหมือนสมัยเจ้าคุณลุงอยู่นั้นไม่ได้ แต่พอได้รับจดหมายจากพ่อจิตว่าจะกลับ และก็จะพาเมียมาอยู่ด้วย ป้าก็จัดแจง เรียกช่างเข้ามาซ่อมแซม ตกแต่งตระเตรียมไว้ให้ เดี๋ยวจะเห็นแล้วว่าพอใจไหม และถ้าไม่พอใจ เมื่ออยู่ไป ก็ค่อยแก้ไข ซ่อมแซมกันใหม่เถอะ ป้าอนุญาต เป็นพระเดชพระคุณที่คุณป้ากรุณาต่อผม ผมเสียอีกที่รู้สึกว่าถ้าบกพร่อง เอ่อ เรื่องจุฑารัตน์ ผมควรจะกราบเรียนให้คุณป้าทราบก่อนจะ อนุจิตอ้อมแอมกราบเรียนไม่ทันจบ คุณหญิงก็โบกมือห้าม เอาเถอะ เรื่องนี้เอาไว้ไปพูดกันที่บ้าน ป้าไม่คิดอะไรมาก นอกจากยินดีที่พ่อจิตกลับมาบ้านของเรา จะได้ไม่เงียบเหงาต่อไป และป้าขอต้อนรับหลานสะใภ้ด้วยความยินดีเหมือนกัน อนุจิตเงียบไปสักครู่ วรุณยุพาได้ยินเขาถามท่านว่า คุณป้ารู้จักกับคุณพ่อคุณแม่ของจุฑารัตน์เขาอย่างไรครับ เมื่อกี้ท่านบอกกับจุฑารัตน์ว่ารู้จักกันแล้ว เสียงของคุณหญิงตอบว่า เขาไปหาป้าที่บ้านทั้งผัวและเมียเพื่อทำความรู้จักว่าเป็นแม่ยายพ่อตาของพ่อจิตนะสิ อ๋อ เสียงอนุจิตรับทราบในคอ ท่าทางก็ดีทั้งสองคนนั่นแหละ เป็นคนเปิดเผยดี คุณหญิงเปรยทำให้วรุณยุภาอดยิ้มไม่ได้ เธอนั่งตัวแข็งไม่กล้าเอียงคอ นึกในใจว่าคนไปอยู่เมืองนอกนานๆ น่าจะพูดไม่ชัด แต่เขาพูดชัดดี คนบางคนถ่ายรูปสวยกว่าตัวจริง แต่คุณอนุจิตคนนี้ ตัวจริงหล่อกว่ารูปถ่ายที่เธอเคยเห็น ผิวขาวค่อนข้างมาก เหมือนคนไทยไปอยู่เมืองหนาวนานๆ เคราขึ้นเขียวนิดหน่อยที่คาง และข้างๆแก้ม จริตกริยาค่อนข้างสุภาพ ไม่กระโดกกระเดกหรือเก้งก้างอย่างบางคน เมื่อเวลาเขาจับมือเพื่อนชาย หม่อมราชวงศ์กิติพงศ์คนนั้น รู้สึกว่าเขาดีใจจริงๆ จนเธอผู้ได้พบเห็น พลอยตื่นเต้น พลอยตื้นตันด้วย นึกถึงประไพเพื่อนรัก เพื่อนสนิทที่อยู่ลพบุรี ถ้าได้พบกันคงจะดีใจเหมือนแบบนี้ เมื่อนึกถึงอนุจิตต้องนึกถึงจุฑารัตน์ หล่อนเป็นคนที่นับว่าสวยพอตัว ท่าทางหยิ่งยิ้ม ไม่ค่อยยิ้ม เมื่อแนะนำให้รู้จักคุณหญิงพวงแข วรุณยุภารู้สึกว่าหล่อนควรจะอ่อนหวานนิ่มนวลกว่านั้นสักนิด แม้จะไหว้ก็ดูเป็นการไหว้ที่กระด้างชอบกล หรือฝรั่งเขาอบรมกันอย่างนั้นก็ไม่ทราบได้ แต่หล่อนเป็นคนไทยและน่าจะรู้จักสามีแล้วบ้างว่า คนที่หล่อนไหว้นั้นเป็นคุณหญิงพวงแข นรราชภักดี เจ้าของบ้านอันใหญ่โต ซึ่งหล่อนจะต้องเข้าไปอาศัยอยู่ด้วย ในฐานะเมียของหลานชาย และน่าจะรู้ด้วยว่า แม้คุณหญิงพวงแขจะไม่ใช่มารดาของเขา ท่านเป็นแต่เพียงป้าก็จริง แต่ท่านก็มีพระคุณล้นพ้นยิ่งกว่าพ่อแม่ของเขาเสียอีก ที่เลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กจนโต ส่งไปเรียนเมืองนอกจนจบ แต่งงานมีเมีย แล้วกลับมาบ้านนี่ก็กำลังจะยกบ้านช่องสมบัติพัสถานให้อีกด้วย เพราะท่านไม่มีลูก เหล่านี้เป็นสิ่งที่เขาผัวเมียได้มา และจะได้อีกโดยไม่ต้องลงทุนเลย แต่ ลงแต่แรงโดยการเคารพนับถือท่านเท่านั้น ซึ่งวรุณยุภาคิดว่า ถ้าเป็นเรา เราจะทำให้น่าดูที่สุดเลย ไม่ให้มีที่ติ นอกจากชม เมื่อรถแล่นช้าๆ ผ่านประตูบ้านเข้าไปข้างใน ตาอันคมกริบของชายหนุ่มก็กวาดไปทั่ว ซ้ำอุทานเบาๆ ยังสวยอยู่นี่ครับ คุณป้า สนามหญ้าก็ตัดสวย น้ำพุเล็กๆนั่นก็น่าดู ผมไม่คิดว่าบ้านเราจะสวยอย่างนี้ คุณหญิงยิ้ม ท่านบอกตามตรงว่า แต่ก่อนมันก็รก หญ้าท่วมหัว ป้าเพิ่งวานคุณหญิงออนเกษมเธอมาช่วยจัดการ คุณหญิงออนเกษม คุณหญิงพยักหน้า ถามว่า จำได้ไหมล่ะ คุณหญิง ลูกหม่อมเอมน่ะ จำได้ครับ ผมติดต่อกับเธอทางจดหมายอยู่พักหนึ่ง ต่อมาก็ไม่ได้ติดต่ออีก เธอสบายดีครับ ดีหรือครับ เออ เธอแต่งงานแล้วหรือยังครับ คุณป้า ยัง เธอยังไม่ได้แต่งงาน ยังอยู่กับหม่อมแม่ที่วังเก่านี่แหละ คุณหญิงบอก แหม ออกมารับพร้อมหน้ากันดีจริง ประตูตึกใหญ่เปิดเตรียมไว้รอคอยทั้งสองบาน มีคนใช้นั่งอยู่ที่บันไดหินอ่อนบ้าง ข้างบนที่เฉลียงบ้าง ในห้องบ้าง หน้าสลอน ทุกคนหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส แต่ผิดหวังเล็กน้อย มองดูตากันเลิ่กลั่ก เมื่อไม่เห็นภรรยาของอนุจิตมาด้วยเมื่อรถจอดสนิท คุณหญิงก้าวลง อนุจิตลงมาแล้ว และยกมือไหว้นางแววก่อน แกดีอกดีใจจนน้ำตาไหลเหมือนกัน สบายดีเหรอครับย่า จำผมได้ไหม พ่อคุณ พ่อมหาจำเริญ สวัสดีมีชัยเถอะพ่อคุณ ทำไมมาคนเดียวล่ะคะ ไหนว่าจะพาคุณเมียมาด้วย แหม ทั้งสูงทั้งหนุ่มใหญ่ ถ้าไม่รู้ล่วงหน้าก็จำไม่ได้ ว่าไงคะ ไหน คุณเมียล่ะ เราแยกกันที่ดอนเมืองครับย่า เขาขอไปค้างกับแม่เขาคืนหนึ่ง พรุ่งนี้จึงจะมา นั่นเจ๊หนอมใช่ไหม เขาทักถนอม เออเหอ สาวแก่ขึ้นพอแรง ถนอมยกมือไหว้ ทำท่าอายเมื่อถูกทักว่าเป็นสาวแก่ มีหล่อนคนเดียวที่อนุจิตรู้จักและจำได้ นอกนั้นเป็นคนใหม่มาอยู่กับคุณหญิง หลังจากเขาไปนอกแล้ว และอีกคนหนึ่งซึ่งเขาถามหา ยายปิ่นล่ะ ไหน ยายปิ่น กำลังขึ้นมาค่ะ แกสั่งให้ไปตามแกเมื่อคุณจิตมา ถนอมบอก เอาเข้าไปต้อนรับขับสู้กันข้างในเถอะ ตรงนี้แดดร้อน คุณหญิงเตือน แผนเอากระเป๋าไปส่งให้สมพิศ เออ ป้าว่าจะถาม กระเป๋านี่มีเท่านี้หรือ ครับ ผมเอาติดตัวมาได้คนละใบ นอกนั้นแพ็คส่งมาทางเรือล่วงหน้าแล้วครับ เข้าใจว่าอีกเดือนจะถึง ยายปิ่นเดินอย่างด่วนมาจากในครัว พอถึงตัวชายหนุ่มก็ทรุดลงกอดขา น้ำตาไหล พ่อคุณ พ่อคุณมาแล้ว แกรำพัน วรุณยุพา เมียงอยู่ข้างประตูกระซิบบอกแจ๋วว่า ปี่พาทย์บรรเลงโอดโอดเท่งทิงต้อม หลังจากทักทายปราศัยไต่ถามสุขทุกข์และรู้จักคนโน้นคนนี้เสร็จแล้วคุณหญิงพวงแขนรราชภักดีก็เตือนให้เขาขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวเสียก่อน ประเดี๋ยวลงมากินข้าวกลางวันกับป้า ป้าวานคุณหญิงสุดเธอมาช่วยเป็นธุระจัดห้องให้พ่อจิตใหม่ ถนอมช่วยนำพ่อจิตขึ้นไปบนห้องทีไป ป้าขึ้นบันไดบ่อยๆไม่ใคร่ไหว ลงมาแล้วก็ไม่อยากขึ้นขึ้นไปแล้วก็ไม่อยากลง สีหน้าของอนุจิตแสดงว่ากระดากนิดหน่อยเมื่อได้ทราบว่าคุณหญิงออนเกษมเป็นผู้จัดห้องส่วนตัวของเขา ไม่รบกวนเธอไปหรือครับคุณป้าผมคิดว่าเมื่อจุฑารัตน์เขามาผมหมายความว่าเราอาจจะจัดกันเองได้ ป้าเองที่ต้องการให้ทุกอย่างเรียบร้อยสวยงามแต่จะเปลี่ยนแปลงยังไงก็ได้ตามใจและบอกแม่จุฑารัตน์เขาด้วยว่าป้ายินดีต้อนรับมีอะไรขาดตกบกพร่องก็ขอให้บอก เท่าที่คุณป้ากรุณาแก่ผมมาตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ก็เป็นพระเดชพระคุณล้นเหลือแล้วครับ ขอบใจพ่อจิต ป้าก็คิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าพ่อจิตกลับมาคราวนี้ป้าก็จะมอบให้เป็นผู้ดูแลครอบครัว บ้านช่องทรัพย์สมบัติต่อไป ป้าเวลานี้เหมือนไม้ใกล้ฝั่ง ยังหรอกครับผมรู้สึกว่าคราวนี้คุณป้าดูแข็งแรงกว่าเมื่อตอนไปเที่ยวและพบผมที่เยอรมนี ไม่มีอะไรแน่หรอกทุกวันนี้ถึงว่าจะยังไม่ตายแต่ก็ไม่มีความสามารถจะปกครองดูแลให้ทั่วถึงได้ เพราะจิตแต่งงานมีลูกมีเมียเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วและเป็นคนดีมีกตัญญูต่อคุณลุงและป้าตลอดมา ป้ายินดีจะตอบแทนโดยมอบให้หมดทุกอย่างที่ป้ามีอยู่ขอเพียงให้ป้ามีกินมีใช้ไปวันๆและพอฝากผีฝากไข้ด้วย ท่านพูดพลางน้ำตาซึมคลอดวงตา เขา อนุจิต นรราชภักดี หนุ่มกำพร้าผู้มีความกตัญญู ก้มลงกราบที่เท้าของคุณหญิงนรราชภักดี ทั้งๆที่อยู่ในเครื่องแต่งกายชุดเดินทาง ผมยังไม่สามารถจะรับทุกสิ่งทุกอย่างจากคุณป้าได้หรอกครับ ผมกับเมียจะขออาศัยคุณป้าอยู่ไปก่อน ตั้งใจว่าจะไปทำงานทั้งสองคน พอมีเงินเดือนส่วนตัวใช้ ไม่รบกวนคุณป้ามากจนเกินไป จะทำการทำงานก็ทำไปสิ แต่พ่อจิตก็ช่วยดูแลบ้านช่องด้วย เพราะว่ามันจะต้องเป็นของของเธอทั้งสองในวันข้างหน้า ป้าหวังอยู่ว่าแม่จุฑารัตน์เมียของพ่อจิตคงจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดี รับช่วงภาระจากป้าไป ป้าแก่แล้วอยากอยู่อย่างสงบ เข้าใจไหม ท่านมองดูเขาด้วยประกายตาอันแสดงความรักความเมตตาอย่างจริงใจ แม้เขา แม้เขา จะไปได้รับการศึกษาแผนใหม่ มาจากต่างประเทศมานานปีแล้วก็ตาม แต่ท่านก็ภูมิใจในตัวเขาที่เขายังกราบท่านเป็นกราบอย่างแนบเนียนไม่เก้งก้างเสียด้วย ไปเถอะหลานไปอาบน้ำอาบท่าแล้วลงมากินข้าวด้วยกัน ตามปกติป้าเคยกินกับน้าแววในห้องโน้น แต่วันนี้จะมากินพร้อมกับหลานๆในห้องกินข้าวเป็นการฉลองรับขวัญ น่าเสียดายที่แม่จุฑารัตน์ไม่ได้มากินกับเราด้วย แต่เราควรเห็นใจเขา แม่แม่ลูกๆจะได้ต้อนรับพูดจากันตามลำพังบ้าง ไปเถอะ ป้าจะไปลูบหน้าลูบตาเหมือนกัน จบบทที่ยี่สิบห้า